นาท้องถิ่นคุณผู้ชมคะการเลือกตั้งในกลไกของประชาธิปไตยเป็นอีกหนึ่งความหวังในการพาเมืองเดินไปข้างหน้านะคะดังนั้นการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพรอบนี้จึงต้องจับตาที่กระแสการปลุกเมืองกรุงโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ในเมืองค่ะน่าสนใจเราพบข้อมูลว่ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกในกลุ่ม New Voter อายุ 18-27 ปีไม่น้อยนะคะราวๆ 700,000 800,000 คนข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะคนกลุ่มนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 15.48% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดค่ะน่าสนใจว่าคนกลุ่มนี้เขามองกรุงเทพกันยังไงและอยากจะเปลี่ยนเมืองกรุงเทพไปในทิศทางไหนนะคะเพื่อให้เมืองตอบโจทย์อนาคตของพวกเขาลองฟังความหวังจากคนรุ่นใหม่บางส่วนค่ะ
ก็อยากจะเห็นเป็นเมืองที่สร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็เป็นการรับฟังความคิดเห็นนะคะของชาวบ้าน
ปลอดภัยค่ะ เพราะทุกวันนี้แค่เราเดินบนฟุตบาทอะค่ะ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็ยังบีบแตรไล่เราเลย
เราต้องแบบจ่ายเพื่อเข้าไปใช้คาเฟ่ไปใช้พื้นที่ซ้อมดนตรีลานกีฬาอะไร ก็เลยอยากเห็นเมืองที่สามารถเข้าถึงกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างไม่มีค่าใช้จ่าย
เรื่องแรกที่ต้องเร่งแก้นะครับ ก็คือเรื่องเสรีภาพในการแสดงออก ถ้าเกิดมีพื้นที่ที่รับฟังเสียง แล้วก็สามารถแสดงออกได้จริง ๆ นะครับ เราจะทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดจริง ๆ
คือเราเป็นเมืองที่มีซอยตันมากที่สุดในโลก ซึ่งผู้ว่าก็ควรจะหาวิธีที่จะทำให้แบบมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ต่างๆในเมืองให้การพัฒนาใหม่ มันเป็นการเสริมสร้าง connection ของถนน
พื้นที่ดีขึ้น คนก็สนใจขึ้นอยากมาท่องเที่ยว พอคนมาท่องเที่ยวมันก็ไปต่อในเรื่องของเศรษฐกิจได้ มีรายได้ให้ในจุดนั้นๆ
ผมเชื่อว่าถ้ากรุงเทพเราดีขึ้นนะผมมองว่าอะไรหลายๆอย่างในประเทศเรามันก็จะดีขึ้นตามครับ
เกือบ2 สัปดาห์แล้วนะคะที่มีการสำรวจเสียงผ่านระบบออนไลน์เป็นเสียงจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ของ ThaiPBS ค่ะหนึ่งในคำถามที่เราถามกันคือถามว่าอยากให้กรุงเทพเปลี่ยนแปลงไปในด้านไหนบ้างและนี่คือคำตอบ 3 อันดับแรกที่รายงานเข้ามาผ่านทาง C-Site เราประมวลผลให้ชมนะคะอันดับแรกค่ะคำตอบของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพบอกอยากจะให้คุณภาพชีวิตคนกรุงเทพมันดีขึ้นรถติดยังเป็นปัญหายอดฮิตที่อยากให้แก้น้ำท่วมยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ผ่านมาหลายผู้ว่ายังแก้ไม่ตกนะคะโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่น PM 2.5 อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คลองเมืองในหลาย ๆ เมืองโดยเฉพาะเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพรวมไปถึงปัญหาทางเท้าเรื่องที่ 2 ที่คนกรุงเทพมีสิทธิ์เลือกตั้งอยากให้แก้คือค่าครองชีพมันสูงค่ะหลายคนสะท้อนว่าค่ารถเมล์ค่ารถไฟฟ้ามันแพงจังเลยแต่รายได้ในกระเป๋ามีไม่มากนะคะและข้อ 3 คือการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยให้มีพื้นที่ทำมาหากินไม่ใช่ลบทิ้งออกจากระบบเศรษฐกิจนะคะส่วนความหวังที่คนกรุงเทพ หวังและจินตนาการคือหลับตานึกเลยว่าว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่จะเป็นแบบไหนคนกรุงเทพเขาขอแบบนี้ค่ะขอคนที่พึ่งพาได้ทำให้กรุงเทพสะอาดคนที่ฟังเสียงประชาชนคนที่มีความจริงใจคนที่จะทำให้กรุงเทพเปลี่ยนได้และยังมีอีกหลายคำนะคะที่คุณผู้ชมเห็น ที่ใหญ่ๆเนี่ยเป็นคำที่คนตอบกันมาเยอะ ส่วนที่เห็นจางๆเล็กๆ มีส่วนหนึ่งที่ตอบกันเข้ามา แต่นี่คือทั้งหมด 3 คำจากใจถึงจินตนาการว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่นะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับเราได้นะคะ ยังไม่หมดเวลาในการซาวเช็คฟังเสียงของคุณผู้ชมทางบ้านสำหรับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพนะคะ เรามาปลุกกรุงเทพเปลี่ยนเมืองใหญ่ด้วยกันสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ เข้าไปทำแบบสอบถามแล้วก็ส่งเสียงของคุณผู้ชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size สามารถที่จะบอกความต้องการได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนะคะ แอปพลิเคชัน C-Site ดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android และ iOS ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อีกด้านหนึ่งสถานการณ์โควิด -19 มันยืดเยื้อนะคะ หนึ่งในภาพที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาก็คือ แรงงานไหลออกจากเมืองใหญ่ กรุงเทพเป็นหมุดหมายหนึ่งที่แรงงานไหลออกไปแล้วกลับบ้านค่ะ แรงงานคืนถิ่นจำนวนมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามภาพของแรงงานคืนถิ่นก็ไปสร้างโอกาสให้หลายพื้นที่